คำว่าดอเด็กสระอือไม่โทเนี่ย <coughs> บ่อยอยู่แต่ว่าเราไม่ใช้คำนี้ เราก็จะบอกตัวเองว่าเขาเป็นตัวเอง ตอนนี้เขากำลังเป็นตัวเองอยู่เพื่อให้เราลดความรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจเรา ก็ดูแลใจตัวเองตอนที่กำลังเผชิญกับ ความไม่ยอมทำตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เป็นวิธีที่เราใช้อยู่เนาะแล้วก็ วิธีที่ จะ ทำให้เขา ยอมทำตาม ก็จะพยายามใช้วิธีโน้มน้าวเช่นลองอันนี้ไหมลองอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขารู้สึกว่าน่าลองนะอะไรก็จะยั่วด้วยคำพูดหลายๆ
อืม
อาจจะมีภาษากายยั่วด้วยทำหูทำตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้เขารู้สึกว่า ลดตัวเองลงได้บ้างก็ดีเหมือนกันประมาณนี้ค่ะแต่ว่า เราพยายามทำให้เขารู้สึกว่าเขายอมทำตามด้วยใจที่เขาอยากทำไม่ใช่เพราะว่าเราบังคับให้เขาทำแบบนี้ก็จะใช้วิธีนี้สำหรับกรณีคำว่าดื้อนะคะ
เหมือนกับการที่เขาดื้อเนี่ยค่ะมันเหมือนกับเขาติดค้างตรงที่เขายังไม่ได้รับการตอบสนองเลย แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเขายังไม่ได้เลยแล้วเขาจะให้คนอื่นได้ยังไง ไอ้ตรงนี้ค่ะเป็นเราเราก็อาจจะเป็นตรงนี้นะคะ กับลูกตัวเองแต่เสร็จแล้วเนี่ยพอเรามาเข้าใจมากขึ้นแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะช่างมันเถอะก็ลูกเป็นอย่างนี้เราก็พยายามไม่ต้องเอาละไอ้ความที่เราอยากให้เขาเป็นอย่างนี้อย่างนั้นเราก็เป็นของเราเองอะค่ะเราก็หายดื้อไปเองด้วยนะคะเราก็ เอาที่ ว่า ตามที่เขาเป็นแล้วหลังจากนั้นกลับกลายเป็นว่าลูกก็มาฟังเรามากขึ้นด้วยอะค่ะ ไม่รู้จะตอบคำตอบแต่ก็รู้สึกอย่างนี้ค่ะว่าถ้าต่างคนต่างจะให้ฟังกันเนี่ย
อืม
ก็คือเขาก็จะยิ่งดื้ออยู่นั่นนะคะ
อืม
ก็เลยว่าต้องฟังกันด้วยนะคะ
จะไม่ค่อยฟังเวลาลูกห้ามสมมติว่าอยากทำอะไรให้ลูกเนี่ยลูกห้ามบอกแม่ไม่ต้อง ทำเองได้เราก็จะบอก เราก็จะไม่ฟังละเราจะเริ่มทำจนกระทั่งลูกตวาดใส่
โอ้
สมมติเขาจะบอกว่า I said no แล้วเราก็แบบตกใจเลยเราก็หันไปถามเขาบอกว่าทำไมต้องพูดกับแม่ขนาดนั้น เขาบอกว่าแม่ไม่รู้ตัวหรอ ว่าถ้าบอกแม่ดีๆแล้วแม่ไม่หยุดน่ะ นึกออกไหมคะ
ฮะ
พอเราโดนแบบนี้เรารู้สึกโอ้ยเสียใจอ่ะ หรือว่าการที่แบบว่า อยากที่เคยเล่าให้ฟังว่าอยากทำอาหารให้ลูกเนี้ยค่ะแล้วเวลาเราทำเราก็ทำเยอะมากเลยแล้วลูกก็รักษาน้ำใจนะไม่พูดอะไรก็ขอบคุณเราแต่หนักๆเข้าลูกก็ต้องมาบอกเราบอกว่าแม่รู้ใช่ไหมว่าแม่ทำอาหารเนี่ยเพื่อตัวเองไม่ได้ทำเพื่อเขา เพราะว่าแม่ทำอาหารที่แม่อยากจะทำปริมาณที่แม่อยากจะทำโดยไม่ได้ถามเขาเลยว่าเขาอยากกินอะไรเขาอยากได้แค่ไหนเขาไม่มีส่วนในการตัดสินใจ เพราะฉะนั้น เขาก็เลยต้องพูดกับเราแรงๆอะค่ะคือประสบการณ์ของพี่โตเนี่ยพี่โตจะดื้อคิดว่า
อืม
ตัวเองยื่นสิ่งที่ดีให้ลูกแล้วไม่ต้องถามลูกก็ได้ แต่ขณะเดียวกันลูกเราก็เป็นประเภทฝรั่งเนาะ ก็จะชอบเป็นคนที่ ตัดสินใจเองไม่ใช่ถูกยัดเยียดหรือว่าทำกับเขาเหมือนเป็นเด็กๆแล้วเขาก็จะใช้วิธีแรงกับเรานะคะเพราะว่าถ้าบอกดีๆแม่ก็ยังทำอยู่
อืม
เราก็เรียนรู้จากตรงนั้นนะคะ ว่า ถ้าเรายังขืนทำแบบนี้อยู่ ลูกก็จะทำกับเราแบบที่เขาทำกับเรามันเป็นการเรียนรู้ที่ทั้งสองฝ่ายเริ่มปรับเข้าหากันนะอาจารย์บอม แต่คิดว่าคือต่อไปเนี่ยพอเราเริ่มแก่ลงแล้วความรับรู้ตรงนี้ มันน้อยลงเรื่อยๆ เราก็เลยจะต้องเรียนรู้ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่แก่มากนะคะยังไม่สูงวัยมากอาจารย์บอม
ฮะ
ก็เลยจะแบบว่าจะพยายามจะปรับตัวตั้งแต่ตอนนี้ด้วยการ ปล่อยวางให้มากขึ้นไม่ไปยุ่งกับชีวิตเขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าทำก็ต้องทำตอนที่เราก่อนที่เราจะแบบ
อืม
เริ่มจะแบบเป็นอัลไซเมอร์หรือว่าเป็น อะไรที่แบบดื้อจนแก้ไม่หาย
อืม
เราบังคับใครไม่ได้เนาะ
อืม
เราเปลี่ยนใครก็ไม่ได้
อืม
ถ้าเราไม่ปรับตัวเราเองอะค่ะ
อืม
เราก็จะต้องเผชิญกับสิ่งนั้นแต่พี่รู้ว่าเวลาเราปรับลงลูกก็จะปรับด้วยเพราะเขาไม่จำเป็นจะต้องพูดแรงๆกับเราแล้วอะ
อื ม อืมอืมอืม
เพราะเขารู้ว่าต่อไปเนี่ยแม่บอกแม่คำเดียวแม่ก็หยุดแล้ว
อืม
ไม่จำเป็นจะต้องตะโกนใส่แม่อันนั้นเขาก็ปรับตัวของเขาคือถ้าเราไปบอกว่า
อืม
don't talk to me like that or แบบอย่าพูดกับแม่อย่างนั้นสิอะไรเงี้ยเขาจะเชื่อไหมเขาบอกก็แม่ยังทำอย่างนั้นอยู่อ่ะ
อืม อืม
ใช่ไหมคะถ้าเราปรับของเราลงเขาก็ปรับของเขาเพราะเขาไม่ใช่เป็นลูก ที่ไม่ดี
อืมอืมอืม
เขาเพียงแต่ต้องการให้ message เขา cross มาถึงเราได้อะค่ะ
อืม
เขาบอกเองเขาพูดเองว่าเนี่ยก็เคยพูดดีๆกับแม่แล้วแล้วแม่ไม่ฟังเขาก็ต้องพูดแบบนี้
อืม อืม
อันนี้ก็คือพี่โตคิดว่าการที่ลูกทำแบบนี้เพราะเราทำให้เขาเป็นแบบนั้นด้วย
อืม
ค่ะ
เราลดของเราเขาก็ลดของเขาค่ะ
เห็นด้วยกับพี่โตเลยค่ะ ใช่ค่ะตอนที่กลับกลายเป็นว่าลูกเนี่ยมาปรึกษาซะด้วยซ้ำนะคะ
อืม อืม
มาถามความเห็นอะไรซะด้วยซ้ำ
อืม
จากที่ว่าเราก็เป็นคนใจเย็นแล้วก็เหมือนกับตอนนี้พึ่งพาลูกทางใจแล้วตัวเองก็เลยโอเคแล้วว่าเออก็โอเคตอนนี้อยู่
ฮะ
support เป็น back อยู่กับลูกแล้วค่ะ
ครับ
ก็สบายใจที่เราได้เป็นณตำแหน่งตรงนั้นนะคะ
อืม
มันต้องมีวิธีหลอกล่อนะเราต้องรู้จุดก่อนว่าสมมติถ้าเป็นแม่พี่โตนะแล้วก็บอกว่าอันนี้แพงไม่ไปหรอกมันแพงสมมตินะคะตัวอย่างที่อาจารย์บอมยกมา
อืม
พี่โตก็จะบอกว่าอันเนี้ยน้องสาวที่เป็นหมอเบิกได้หมด
อื
อะไรเงี้ยค่ะมันต้องมีวิธีบอกได้หมดอะค่ะ
ม อืม อืม
นึกออกไหมคะว่าเราถ้าเรารู้จักแม่เราดีพอเหมือนที่พี่โตเล่าว่าพาเขาไปเที่ยวแล้วเขาไม่อยากนอนค้างอยากจะกลับคืนนั้นเลยพวกเราก็โหยขับรถมาตั้งไกลจะกลับเลยเหรอเราก็ปรึกษากันรู้ว่าแม่เนี่ยเป็นคนที่เอาการเอางานไม่ชอบเที่ยวเราก็บอกอ๋อนี่เราไม่ได้มาเที่ยวนะแม่
ครับ
นี่เรามาพอดีพี่ชายมาทำงานเราก็เลยติดมาด้วยเอ้าตอนเนี้ยแม่เราอยู่ได้อย่างสบายใจแล้วเราต้องรู้จักคนที่เราดูแลนะคะว่าอะไรเป็นจุดอ่อนของเขาแล้วเราจะใช้อะไรเพื่อทำให้เขาสบายใจได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องดื้อเรื่องหนึ่งของผู้สูงวัยคือการไปหาหมอ ซึ่งเมื่อกี้พี่ตุ้ยแชร์ว่าเราจะต้องสังเกตท่านว่าท่านมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง มีอารมณ์เปลี่ยนไหม ควรจะไปพบแพทย์ไหม ซึ่งตรงนี้ค่ะ ถ้าเราเห็นแล้วเราอยากจะแบบ ควรจะไปหาหมอนะ ไปตรวจสักหน่อยอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องยากมากมากเลยที่จะแบบคุณแม่ ที่ไปหาหมอไปตรงนี้นะ มีสิ่งผิดปกติเนี่ย ตรงนี้ดูมีการเปลี่ยนแปลง เขาจะบอกว่าไม่ ฉันไม่ได้เป็นอะไรเลย ฉันสบายดีอะไรเงี้ย ซึ่งเราในฐานะที่เป็นลูกหรือในฐานะที่เป็นน้องอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ไม่กล้าที่จะแบบ คะยั้นคะยอหรือว่าเข็นเขาไปหรือว่า เราไม่ได้เป็นคนที่มีรถที่จะต้องพาเขาไปได้ง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจึงเป็นเรื่องที่ลำบาก แล้วมันเป็นเรื่องที่แบบบางทีมันก็ช้าเกินไปกว่าที่จะ เกิด เข้าไปพบหมออย่างพี่สาวพี่ตุ้ยอะพี่ตุ้ยเห็นแล้วว่า มุมปากเขาตก มันมีสิ่งผิดปกติ พี่ตุ้ยก็เคยพูดแล้วก็บอกหลานสาวแล้วว่าต้องไปหาหมอนะ คุณแม่มีสิ่งผิดปกติแล้ว แต่โอเค หลานสาวก็เฉยๆ เพราะไม่เคยดูแลผู้ป่วยอย่างพี่ตุ้ยดูแลคุณแม่ ในขณะเดียวกันพี่ตุ้ยอยากจะพาพี่สาวไปหาหมอ พี่ตุ้ยก็ไม่มีปัญญาต้องพูดเลยไม่มีปัญญาที่จะดึงที่จะพาที่จะ โน้มน้าวเขาให้ไปได้ เพราะหนึ่งเขามีความเชื่อมั่นว่าเขาแข็งแรง เขามีความเชื่อว่าเขาไม่เป็นอะไร แต่สุดท้าย ก็คือมีเส้นเลือดฝอยในสมองแตก ซึ่ง มันใช้เวลากว่าจะเรียนรู้กว่าจะเข้ากว่ามัน จะปรากฏอะ แล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรง ตรงนี้ค่ะ ซึ่งตรงมุมปากตกเนี่ยมันคือหรือว่าไอหรือว่าสำลักตลอดเวลา ซึ่งเราสังเกตเห็นนะ แต่เขาบอกไม่เป็นไรมันเป็นแค่เป็นปกติอยู่แล้วเนี่ย มันยากนี่คือความดื้อหนึ่งดื้ออย่างหนึ่งที่ ไม่รู้จะแก้ยังไงที่จะสามารถแบบ พาเขาไปต้องหาหมอนะต้องหาหมอต้องหาหมออันเนี้ยไม่ทราบพอจะมีใครที่จะแบบ ทำได้ไหม
ขออนุญาตช่วยคุณตุ้ยคิดนะคะ เพราะว่าอันนี้มีสองประเด็นก็คือหนึ่งเจ้าตัวเองไม่ยอมไปใช่ไหมคะสองคนที่อยู่ด้วย ก็ไม่ได้ให้ความสนใจเท่าที่ควรที่จะพาไปถูกไหมคะ คือตอนนี้เราต้องแก้เป็น ทีละประเด็นว่าคนที่ไม่อยากไปเนี่ย เราเป็นพี่สาวคุณตุ้ยเองคุณตุ้ยจะรู้จักว่าเขา จะยอมรับฟังเรื่องอะไรหรืออะไรที่จะโน้มน้าวเขาได้อย่างเช่น เราอาจจะหาข้อมูลให้เขาดูว่าการที่มีอาการแบบนี้ผลที่ตามมาคืออะไรและการที่ไปหาหมอแล้วรักษาล่วงหน้าเนี่ยมันช่วยได้ยังไงขณะเดียวกันก็ต้องบอกลูกสาวเขาใช่ไหมคะที่เป็นหลานคุณตุ้ยอ่ะ ก็บอกว่าเนี่ย ตอนนี้โน้มน้าวคุณแม่จนคุณแม่เห็นด้วยแล้วว่าสมมตินะคะในกรณีที่เห็นด้วยแล้วยอมที่จะไปหาแล้วอ่ะให้เขาช่วยพาไปได้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำตอนนี้แล้วก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอ่ะงานที่หนักกว่านี้จะตามมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างน้อยก็ต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจตรงนั้นก่อนแต่คุณตุ้ยจะรู้ดีกว่าคนอื่นว่า วิธีการไหนวิธีการพูดแบบไหนหรือเรื่องแบบไหนที่จะโน้มน้าวคนสองคนนี้ได้นะคะ คนอื่นอาจจะไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่า เราอาจจะต้องใช้จิตวิทยานิดนึงอะค่ะ